โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีที่ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมสุริซอยแล้ววันนี้อยู่กันกับเอ่อ Mya Mya Island นะครับผมซึ่ง part นี้ผมจะไม่ใช้ shader นะ แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งคือผมไปถ่ายมาแล้วตรงนู้นนะไปเดินสำรวจตรงนู้นมา แต่ คือแบบเครื่องความจำแม่งเต็มฮะเหลือสิบสองเมกอะ เมกะไบต์ฮะให้มันผมก็เพิ่งเห็นว่ามันเพิ่งตัดไปนะก็ขออภัยด้วยนะผมอันนี้คือของที่ผมได้มาทั้งหมดนะฮะจากการไปตรงตรงนู้น ได้แอปเปิลมาสองลูกแล้วก็เหล็ก เหล็กมาสองก้อนแล้วก็ lapis เอ้ยเหล็กมาสามก้อนเนี่ยขุดมาได้ แล้วก็ craft อะไรพวกนี้นะผมเหลือเท่านี้เลยเนี่ยอันนี้เหล็กเอาในนี้ไปหมดแล้วนะครับ โอเคซึ่งภายใน part นี้เราก็หาของต่อไปนะฮะหาของหาเหมืองนะครับผม แต่คือผมสังเกตอยู่แล้วมันยังไม่เห็นมีพวก ม็อบเลยอะนะฮะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวต้องมีม็อบอยู่แล้วแหละ แต่ไม่มันต้องทำหญ้าพวกพวกหญ้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปทำการเกษตรด้านล่างด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราทำถังน้ำแล้วมาปลูกข้าวด้านบนดีกว่า มันจะเป็นอะไรที่ perfect กว่านะครับ เดี๋ยวรอก่อน ด้านล่างมันต้องมีซอมบี้แน่นอน Mya Island ผมเรียกเมียอะไรกันนะใครจะพูดพงอะไรก็อยากให้เรียกถูกก็คอมเมนต์มานะผมไม่รู้อ่านไม่ถูกจริงๆ เออเดี๋ยวเราเผลอไปเปิด Google ทำไม อ่า โอเค เดี๋ยวตรงนี้ลงได้ไหมเนี่ยผมไม่น่าได้ลงทำบ้านดีกว่า อันนี้ก็ได้มาจากตรงนี้นะได้ตรงบริเวณนี้นะครับผมซึ่งพอดีกลับมาจากที่พักกลับมาจากการผจญภัยเหนื่อยๆก็เลยแบบเดินมาดูนะว่ามีอะไรตกเปล่ามีเนื้อซอมบี้ตกไปสองชิ้นนะฮะ แล้วก็ไปสู้กับ creeper ในนู้นมา เดี๋ยว pumpkin pie เดี๋ยว มันต้องมี sugar ด้วยดิ เราไม่เราต้องไปหาอันนี้ sugar cane ด้วย ชึบ ชึบชึบ นี่นี่นี่ แล้วก็มาปลูกด้านบนบ้าน เราเจอเค แล้วก็ขุดไป เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าไม่ใส่ shader มันจะโอเคกว่าปะ มันเหมือน Minecraft original ดีเฮ้ยเดี๋ยว เสียงอะไร เฮ้ยเจอเหล็ก เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ปะ ตรงนี้ปะนี่นี่ผมเหมือนได้เสียงตรงนี้ ท่านผู้ชมมองไม่เห็นเลยว่าปักพอดให้ เหมือนมาด้านบนมั้ง ใช่ปะ เนี่ยมันอยู่บริเวณเนี้ย ด้านบนด้านล่างก็ไม่รู้ ด้านนอกป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนใกล้มาก ว่าด้านนอกแล้วแหละ เสียงจุ๋ม ใช่ด้วย โอ้นึกว่ามีเหมืองเอ้ยนึกว่าเออนึกว่ามีเหมือง อะไรก็เอ้ยมันไม่แปลกนะไม่มีม็อบเกิดเลย มีแต่พวกซอมบงซอมบี้ ชึบโอเค ไปทำการ เดินต่อไป ชึบ ฝนตกอีกโอ้โห มา ไม่ไม่มีเสียงอากาศเลยอะ เอ้ยมันได้ยินเสียงหน่อย เอ๊ะ เมืองผมก็เจอแค่ตรงนู้นนะตรงที่เราเดินผ่านมา ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีไม่มี นู่นนะเหมือนตรงนู้นนะเดี๋ยวไปเดินดูใหม่ก็ได้ฮะ ชึบชึบ ชึบไม่อยากวิ่งเลย ไปเดินดีกว่า วิ่งแล้วมันอาหารลดเร็ว ไม่น่ามีเนาะ มันเป็นเหมืองเล็กๆ ไม่มีอะไรเนาะ ไปกลับกลับกลับ จึ๊บ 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 เสียงในเกมอาจจะเบาไปหน่อยนะฮะขออภัยด้วย มา หาข้าวหาอะไรหน่อย Enderman ชัดเจนครับ จะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลย มาดินี่เอามาดิ อือหืออือหือ อือหือ อาจจะเป็นด้านบนก็เป็นได้ เดี๋ยวให้ขุดอันนี้ทรายไปด้วย ไอ้ยขุดขุดดินขุดดิน คิดว่าฝนตกแล้วทำอะไรเราได้ไงอ่ะนาย มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ มายุ่งรายงานชาวบ้านคนอื่นเนี่ย เฮ้ย เอ้ยย่ามานี่ อุ้ย มันชอบทำเสียงหลอนนะผมไม่อยากเข้าใกล้ที่นี่เลยจริงๆ ไปกลับบ้าน ตืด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  ตึ๊บชุบชุบอ่ายังไงยังไงขึ้นอีกไหมขึ้นอีก ชึบป้องไม่โดนไม่ขึ้น ไปไปต่อต่อ แป๊บปั๊บปั๊บ ชึบ ชึบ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 อ่า ชึบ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 อุ้ยอุ้ย โอ้แป๊บนึงนะฮะขออภัย ไม่รู้ว่าเครื่องผมมันเป็นอะไรมันชอบแบบมันเมาส์มันหลุดบางเวลานะฮะกระตุกกระตุกครับกระตุก โอ้โอ้โอ้เข้าดิเมาส์เข้ายัง ยังอีกยังอีก อ้าวยังไม่เข้าขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้ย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 เร็วๆสิเฮ้ยรีบๆเข้าเดี๋ยวให้เขารอดูอยู่เฮ้ย เฮ้ยเออมาละโอเค อุ้ยหูวิช โอ้วันดีวิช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 นี่โอ้ได้ไม้ เดี๋ยวแล้วเราจะตัด ขุดหญ้าด้านล่างทำไมไอ้ขุดดินด้านล่างทำไมเนี่ยด้านบนก็มี อืม ในเลขสองนี้เราเก็บไว้ใช้นะฮะ มันต้องขยายอาณาเขตนิดหน่อย อุ้ยอุ้ยติดอะไร นี่น่าจะเป็นเอาไปทานลง จึบจึบจึบ แล้วตัดต้นไม้นี้ทิ้งก่อนดีกว่า จึบ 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 จึบจึบอืม เรียบร้อย แล้วทำทานทำชั้นใต้ดินบ้างนะครับผม เดี๋ยวก่อนปึ๊บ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  มันดูสมส่วนหน่อย จึบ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  โอ้โหเลือดอ่ะอาหารอาหาร ยืนนิ่งๆไว้ยืนนิ่งๆไว้ เขาบอกว่ายืนนิ่งๆไว้จะดีที่สุดนะสำหรับตอนติด hunger เพราะว่าตอนเดินมันอาจจะมีลดบ้าง เนี่ยเห็นไหมฮะมันแทบไม่ลดเลย โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราก็อุ้ย creeper มาจากไหนวะน่ะ จึบจึบจึบ จึบ จึบจึบ ตอนแรกตอนแรกไม่ต้องสวยก่อนก็ได้เอาให้มันอยู่ได้ก็พอ จึบจึบจึบ จึบ จึบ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  จึบโอเค เนี่ยไม้มา จึบจึบอ่าโอเค มันเนี่ยจะเจอ creeper creeper ไปเลยไปนู่นไปนู่นนั่นไม่ใช่นี่บ้านเราไม่ใช่บ้านนายบ้านเราอืม เหมือนได้เสียซอมบี้แถวนี้ อยู่ไหนแล้วนี่นันใดนี่แน่ๆเลย ดูจากเชิญแล้วน่าจะใช่ ใช่ด้วย ซอมบี้วิลเลจอุ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ฮะมันจะเป็นวิลเลจเจอร์ให้เรา ชึบโอเค ปิดทางไว้ ชึบ อุ้ยแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลอุ้ย ชึบ ชึบชึบโอเค ไอตอนนี้มีโคก็ขุดเลย ชึบ อ้าว เฮ้ย หล่น หล่นอีก อื้อหือ ชึบ อ่า โอเค มันต้องมีเหมืองเนาะแถวเนี้ย เดี๋ยวเรา เราค่อย เราลองอ้อมเรือไปดูไหมฮะ ความที่มัน มัน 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 มันอาจจะดีก็ได้ สอง สาม อ่า ชึบ กลัวเปียกฝนนะ กลัวเปียกฝน ชึบ ชึบ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ จึบ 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 ปึ๊บ มา แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค จึบ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ชึบ ตอนนี้เดินไป แล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้น ขึ้น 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 โอเค เดี๋ยวผมต้องไปปักไฟด้านบนอีก เดี๋ยว ผม ผม ผมรู้สึกว่ามันมีมากกว่าหนึ่งตัวนะ ซอมบี้อ่ะ อ่า เหนื่อยใจ ทำที่ตัดขนแกะก่อนเลยก็ได้ อืม เนี่ย ซอมบี้ มีไหม ไม่มีแล้วเนี่ย เออ ไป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  เดี๋ยวเราอาจจะนั่งเรือข้ามรอบ รอบ รอบ รอบเกาะนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ก็โต๊ะทำงานมาอยู่ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เอา เออ อะไรดี ใช่ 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 พื้น พื้น เป็นหิน อืม จุบ จุบ นี่ก็ทำเป็นชึบ ชึบ เอาจะตกแต่งบ้านก่อนนิดหน่อย อืม จึบ ชึบ อย่า เกือบตกแล้วแน่ๆ อ่าฮะ ทำบ้านอะไรไม่ทำนะ ทำบ้านต้นไม้ อาหาร หมดแล้ว ชิบ เดี๋ยวเราต้องปลูกข้าว เราต้องปลูกใต้ดิน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าทำห้องตรงไหน นะว่าเราลงปุ๊บแล้วก็เข้าห้องตรงนี้เลยแล้วกันนะ แล้วทำบันไดไปด้านล่างเลยดีไหม ผมก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน เก็บของกันเก็บของของปึ๊บโคมาเผื่อใช้ ของข้าว อืม อืม ทำไร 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 เอาไม้มานี่ นู่นนี่ มานี่ก่อน ไม่ใช่ อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ ดินมานี่ แต่อันนี้คือเราต้อง ชึบ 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 เฮ้ย เกือบ ชึบ ชึบ อ่า ชึบ ชึบ เรียบร้อย ต่อไปก็คุมตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ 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 แล้วก็ ปุ๊บ อ่า มีประตูตรงนี้หน่อย มันดูเฟี้ยวฟ้าว ชึบ ชึบ อือฮึ โอเค แล้วก็ตัวนี้ นี่ อ่า ชึบ โอเคนะครับ ไปทำทางลงก็ทำตรงนี้ อ่ะ บอกว่าในบ้านจะไม่มีซอมบี้นะ ชึบ โอ้โห ตรงนู้นสูงกว่าตรงนี้ซะอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำที่ เอ้ย ทำบันไดต่อก่อนดีกว่า เอ่อ ที่จริงว่าจะจะลง minimap นะ แต่ แต่ลงมันมันไม่ได้ original นะ เดี๋ยวมานี้เก็บไว้ ปึ๊บ ชึบ แล้วก็ใส่ปึ๊บ ทำเป็นบันได ชึบ เอ้ย เดี๋ยว ชึบ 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 ปึ๊บ โอเค บันไดก็ต่อให้มันครบ ชึบ อ่ะ ฝนน่าจะหยุดตกแล้ว โอ้ ใช่ด้วย ชึบ ตรงนี้ต่อไปดีไหม ชึบ อ่า นี่คือบ้านเรา ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีฝนแล้วมันรู้สึกว้าเหวจังเลย ชึบ อันนั้นมีเหตุด้วย ฟาร์ม ฟาร์มด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่าง อย่าลืม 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 อืม เจอซอมบี้ มาเลย มาเลย อาหารสำหรับมื้อนี้มันต้องตัวนี้ แต่ไม่มี <laughs> ไม่มีเนื้อซอมบี้ดับ รู้สึกเศร้าใจ จึบ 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 ต่อไป ไปทางยื่นมา ชึบ ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้มา โอเค ทางลงก็เรียบร้อย เดี๋ยวว่าลงอีกหน่อยแล้วกัน พอได้กับว่าเราทำตัดไงปุ๊บ มันก็เลยจะเหลือแค่บล็อกเดียวฮะ เพื่อผมอาจจะทำอะไรได้ด้วย ก็เลยขยายไปก่อน มันก็ไม่ได้เสียหายเนาะ จุ๊บ ต่อไปก็เอา ไหนอีกดี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ จุ๊บ โอเค ชึบอืม มันดูแปลกๆไงไม่รู้อะ <laughs> สเกลตัน เฮ้ยตัวเร่งผลผลิตเรานี่หว่าเฮ้ย เอาไว้ที่หลังก็ได้ ชึบ โอเคประตูทางเข้า จึ๊บอ่า เริ่มขุดก่อสร้างดีกว่า เดี๋ยว เอาขยายลงไปเลยอันนี้มันเป็นเนินเขานี่หว่าลืมไป เป็นเนินเขาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้มันก็ติดแล้ว เดี๋ยวติดติดก็ขยายมาคือลงไปลงไปอีกด้วยเราต้องเอาทำลงไปอีก เพราะมันทำฟาร์มใหญ่ไม่ได้แน่นอนมันอยู่บนเนินเขา รู้เรื่องเสียง มันช้าจังเลยฮะ จึ๊บ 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 เหมือนเราขุดหาเหมืองไงไม่รู้ เช้าแล้วเรียบร้อย อันนี้น่าจะขยายแล้วมั้ง ลองลองขยายห้องดู โอ้เจอกาเวล เก็บมาเก็บมาเก็บมา อาจจะได้ใช้ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  โอเคเรียบร้อยต่อไปก็ขึ้น เดี๋ยว จึ๊บ เอาตอนนี้มันทะลุแล้วนี่หว่า เวลาถือว่าเป็นแสงไฟของดวงอาทิตย์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าเราทำทางลงมาตรงนี้แล้วก็ขยายฟาร์มตรงนี้มันไปเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค จึ๊บ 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 อ่าโอเคพัง เดี๋ยวเดี๋ยว เราวางน้ำตรงนี้ก่อนเลย ชื่อแล้วก็เฮ้ย จึ๊บจึ๊บ ว่าผมลืมอะไรแน่เลยลืมครับพั่วมานี่เอง จอบจอบจอบ จึ๊บ สี่เรียบร้อย เราทำเป็นฟาร์มย่อมๆก่อน ชึบแล้วก็เดี๋ยว ชึบ มา time to farm ชึบ แล้วก็ปลูก จะพูดทำไมตรงนี้เนี่ยเออ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บแล้วก็วางสามอันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว สองสามสี่ห้าอ่ะ ข้ามเล็กหน่อย โอเค บันไดขึ้นไปก่อนครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเอา ผิดทั้งสองตัวเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมว่าผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมพอดี ต้องไปกันแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมขอ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าใครมีอะไรสอบถามก็ ผมมีเมลไว้สอบถามด้านล่างก็คือ นึกซ่า z s t at gmail dot com นะครับ สามารถส่งอีเมลมาได้นะครับผมมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์หรือส่งอีเมลมาได้นะครับก็ขอบคุณรับชมจบคลิปนะครับผมเจอใหม่ part หน้าสวัสดีครับ